ค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียนนะคะ อันนี้ก็เป็นใบงานภาษาไทยเนาะ ในสัปดาห์ที่ 3 สัปดาห์ที่ 4 แล้วก็สัปดาห์ที่ 5 นะคะ ทีนี้ก็จะมาอธิบายใบงานภาษาไทยในสัปดาห์ที่ 3 กันก่อนเนาะ ในสัปดาห์ที่ 3 ครูขออนุญาตหานิดนึงในสัปดาห์ที่ 3 นะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของรูปและเสียงวรรณยุกต์นะคะ แล้วก็การผันอักษร 3 หมู่นะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาฟังคำอธิบายดีกว่านะคะ ว่าไอการผันรูปเสียงวรรณยุกต์อักษร 3 หมู่เนี่ยมันเป็นยังไงนะคะ รูปและเสียงวรรณยุกต์นะคะ ในสัปดาห์ที่ 1 กับสัปดาห์ที่ 2 เนี่ยเราเรียนเรื่องพยัญชนะไปแล้วใช่ไหมคะ ตัวสะกดไปแล้ว ในสัปดาห์ที่ 3 เราก็จะมาเรียนกันในเรื่องของวรรณยุกต์นะคะ วรรณยุกต์ก็คือเครื่องหมายแสดงเสียงสูง เสียงต่ำ และก็ของคำในภาษาไทยนะคะ รูปของวรรณยุกต์นะคะ จะมีทั้งหมด 4 รูป ได้แก่รูปไม้เอก ไม้โท ไม้ตรี ไม้จัตวานะคะ ซึ่งวรรณยุกต์นะคะก็จะแบ่งเป็นรูปกับเสียงเนาะ รูปวรรณยุกต์นะคะจะมี 4 รูป ส่วนเสียงวรรณยุกต์จะมีทั้งหมด 5 เสียง มาดูรูปวรรณยุกต์นะคะ รูปนี้นะคะ ขีดเดียวนะคะ เราเรียกมันว่าวรรณยุกต์เอกหรือไม้เอกนะคะ ต่อไปนะคะ ถ้าเป็นลักษณะนี้นะคะ เราเรียกว่ารูปวรรณยุกต์โทหรือไม้โท ส่วนเลขถ้าเป็นเลข 7 เนาะ เลข 7 ไทยก็คือรูปวรรณยุกต์ตรีหรือไม้ตรี ส่วนเครื่องหมายบวกก็คือรูปวรรณยุกต์จัตวาหรือไม้จัตวานะคะ จะมีทั้งหมด 4 รูป ส่วนเสียงวรรณยุกต์นะคะ จะมีทั้งหมด 5 เสียง คือเสียงสามัญ เสียงเอก เสียงโท เสียงตรี แล้วก็เสียงจัตวานะคะ อันนี้คือเสียงวรรณยุกต์เนาะ เสียงสามัญนะคะ อย่างเช่นงูนะคะ เราก็ผันได้ว่างู ส่วนเสียงเอก เช่นไก่ ถูกไหมคะ เวลาเราผันก็ไก่ ไก่ ถูกไหมคะ ไก่ก็จะอยู่เสียงเอก เสียงโท เช่นคำว่าป้า ปา ป่า ป้า อันนี้ก็จะเป็นเสียงโท เสียงตรี เช่นคำว่าซื้อ ง่ายๆ ซื้อ ก็คือซื้อ สื่อ ซื่อ ซื้อ ถูกไหมคะ จะสังเกตว่ามันเป็นไม้โท แต่มันอ่านออกเสียงเป็นเสียงตรีเนาะ และเสียงจัตวา อันนี้ไม่มีวรรณยุกต์อะไรเลย แต่ทำไมถึงออกเสียงจัตวา ก็คือมา หมา มา ม้า หมา หมา อยู่เสียงที่ 5 อยู่เสียงจัตวานะคะ ทีนี้การผันอักษรเราเรียนไปแล้ว อักษร 3 หมู่ มีอักษรสูง อักษรกลาง แล้วก็อักษรต่ำ ถูกไหมคะ อักษรสูงนะคะ เสียงจะเป็นเสียงเอก แล้วก็เสียงจัตวา ก็คือเวลาเราผันนะคะ จะผันได้ 3 เสียง คือเสียงเอก เสียงโท แล้วก็เสียงจัตวา เช่น คา ขา ค่า ปกติถ้าปกติเราผันก็คือคา ขา ค่า คา ขา ใช่ไหมคะ แต่นี้ก็จะได้ขา ค่า ขา ถูกไหมคะ แล้วส่วนอักษรกลางจะผันได้ 5 เสียงเลย ก็คือเสียงสามัญ เสียงเอก เสียงโท เสียงโท เสียงตรี แล้วก็เสียงจัตวานะคะ มีรูปวรรณยุกต์กับเสียงที่ตรงกันเลย และอักษรต่ำจะผันได้แค่ 3 เสียง คือเสียงสามัญ เสียงโท แล้วก็เสียงตรี สิ่งสำคัญคือรูปวรรณยุกต์กับเสียงมันไม่ตรงกันค่ะ เช่นคำว่าค้า เอาง่ายๆ ค้ารูปวรรณยุกต์โทใช่ไหมคะ แต่เสียงถ้าเราผันก็คือคา ขา ค่า ค้า จะอยู่เสียงที่ 4 ถูกไหมคะ ก็คือเสียงตรี ทีนี้วิธีการผันวรรณยุกต์นี่เดี๋ยวครูจะ แนะนำเป็นวิดีโอดีกว่าเนอะให้หนูไปศึกษาการผันวรรณยุกต์ ตามจริงแล้วนะคะ การผันวรรณยุกต์เนี่ยเราก็จะใช้เทคนิคก็คือใช้นิ้วของเราเนี่ยแหละค่ะในการผันเนาะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดู การผันวรรณยุกต์ อันนี้ใช้เป็นการทบทวนนะคะ เรื่องการผันวรรณยุกต์ของ เดี๋ยวให้ดูของวิดีโอชั้นป.1 เลยดีกว่าง่ายๆนะคะ การผันวรรณยุกต์
อมกันนะครับ รู้จักกับการผันวรรณยุกต์อักษรกลางกัน น้องๆเอานิ้วโป้ง นิ้วชี้ แตะที่ลำคอ แล้วออกเสียงพยัญชนะที่เป็นอักษรกลางไปพร้อมๆกันนะครับ เริ่มจาก กอไก่ จอจาน ดอชฎา ตอปะตัก ดอเด็ก ตอเต่า
ขออนุญาตเลื่อนเนาะเอามาที่
เสียงตรี รูปตรี
อันนี้เลยดีกว่า
และเสียงจัตวา รูปจัตวา ทีนี้เรามา
สักครู่นะคะครูต้องการที่มันใช้นิ้ว การผันวรรณยุกต์โดยใช้นิ้ว มาดูอันนี้ต่อดีกว่านะคะเป็นผันโดยใช้มือเนาะ
ถ้าอย่างนั้น น้องๆจะต้องผันวรรณยุกต์ด้วยความระมัดระวังนะคะ วันนี้พี่ก็มีเทคนิคการผันวรรณยุกต์มาฝากค่ะ ให้น้องๆชูนิ้วขึ้นมา 5 นิ้วค่ะ ผันฝ่ามือเข้าหาตัวเองแบบนี้ เราจะให้นิ้วโป้งของเราเป็นเสียงสามัญ ให้นิ้วชี้เป็นเสียงเอก เขียนแทนด้วยวรรณยุกต์เอก ให้นิ้วกลางเป็นเสียงโท เขียนแทนด้วยวรรณยุกต์โท ให้นิ้วนางเป็นเสียงตรี เขียนแทนด้วยวรรณยุกต์ตรี และให้นิ้วก้อยของเราเป็นเสียงจัตวา เขียนแทนด้วยวรรณยุกต์จัตวา เอาล่ะ ออกเสียงนับตามกันอีกครั้งนะคะ สามัญ เอก โท ตรี จัตวา เรามาแทนเสียงวรรณยุกต์ด้วยคำว่า ปากันดีกว่านะคะ คำว่าปา ซึ่งเป็นเสียงสามัญไม่มีรูปวรรณยุกต์ น้องๆช่วยกันผันคำว่า ปานะคะ ปา ป่า ป้า ป๊า ป๋า น้องๆ อย่าลืมนำความรู้ที่ได้เรียนไปในวันนี้ กลับไปทบทวนด้วยการลองคิดดูสิว่าคำต่างๆที่น้องๆใช้ในชีวิตประจำวัน
ทีนี้เมื่อกี้จากในวิดีโอนะคะ <coughs> เราก็จะได้เรียนเสียงการผันวรรณยุกต์เนาะอย่างเช่นในนี้
วรรณยุกต์ น้องๆช่วยกันผันคำว่า ปานะคะ
เขาให้ผันคำว่าปาใช่ไหมคะก็เริ่มจากปาเป็นเสียงสามัญต่อไปเป็น
ปา ป่า
ปาเป็นเสียงเอก
ป้า
ปาเป็นเสียงโท
ป๊า
ปาเป็นเสียงตรีและก็ปะเป็นเสียงจัตวา
ป๋า
เพราะฉะนั้นนี้ก็เป็นตัวอย่างการผันวรรณยุกต์โดยใช้นิ้ว5นิ้วเนาะ นิ้วโป้งแทนเสียงสามัญ นิ้ว ชี้แทนเสียง เอก ถูกไหมคะ นิ้วกลางเสียงโท นิ้วนางเสียงตรี แล้วก็นิ้วก้อยเสียงจัตวา ทีนี้ก็ยกตัวอย่างนะคะ อย่างเช่นอักษรสูงเขาบอกว่า อักษรสูงเนี่ยจะผันได้แค่เสียงเอก เสียงโทนะคะ แล้วก็เสียงจัตวา ส่วนอักษรกลางจะผันได้5เสียงเลยก็คือเสียงเอก โทเสียงสามัญ เสียงเอก เสียงโท เสียงตรี และจัตวา ส่วนอักษรต่ำก็จะผันได้แค่เสียงสามัญ เสียงโท แล้วก็เสียงตรี อันนี้หนูต้องจำให้ได้นะคะ ว่าแต่ละอักษรเนี่ยมันผัน เสียงได้แตกต่างกัน ทีนี้มาดูใบกิจกรรมนะคะ จงเขียนสรุปแผนผังของวรรณยุกต์ลงในแผนภาพให้ถูกต้อง วรรณยุกต์แบ่งออกเป็น2ชนิด รูปวรรณยุกต์มีกี่รูปนะคะ 4รูปแล้วก็มี5เสียง เพราะฉะนั้นหนูก็เอาจากใบความรู้ ตรงนี้มาใส่ได้เลยเนาะ อยู่ด้านหน้าอยู่แล้ว ต่อไปชนิดของวรรณยุกต์นะคะ เขาบอกว่าจงเขียนชนิดและรูปวรรณยุกต์ให้ถูกต้อง คำว่าแก้วใส เขายกตัวอย่างคำว่าแก้ว มีรูปวรรณยุกต์อะไรบ้างนะคะ รูปวรรณยุกต์ตัวแรกแก้วก็คือมีไม้โท ถูกไหมคะ ก็คือรูปวรรณยุกต์โท ส่วนคำว่าใสไม่มีอะไรข้างบนเลย เพราะฉะนั้นก็จะมี รูปวรรณยุกต์ขีดไป ขีดก็คือแดดก็คือไม่มีถูกไหมคะ ทีนี้ ชนิดของวรรณยุกต์นะคะเขาให้ใส่ชนิดของวรรณยุกต์และรูปของวรรณยุกต์ยังไม่ได้ให้เราผันเนาะชนิดของวรรณยุกต์เช่นคำว่าฟุ้งเฟ้อวรรณยุกต์ที่เราเห็น ชนิดของวรรณยุกต์ก็คือจะแบ่งเป็นมีรูปกับไม่มีรูปถูกไหมคะ ฟุ้งเฟ้ออันนี้เป็นไม้โททั้งคู่เลยถูกไหมคะเพราะฉะนั้นวรรณยุกต์ชนิดของวรรณยุกต์อันแรกก็คือมีรูป นะคะแล้วก็ลูกน้ำ มีรูปทั้งคู่เลยก็ใส่ไปมีรูปมีรูป รูปวรรณยุกต์ที่ว่าก็คือรูป โทถูกไหมคะหนูก็เขียนไม้โทเข้าไป รูปวรรณยุกต์ก็คือรูป โทเนาะแล้วก็อีกอันนึงก็คือรูปโทก็เขียนไปทั้งคู่เลยเพราะฉะนั้นค่อยๆดูแต่ละตัวนะคะ อาบเป็นยังไงน้ำเป็นอะไรนั่งเล่นโต๊ะเรียนแล้วก็คำว่ากระกับคำว่าเป่าแยกกันเนาะ แล้วก็ในแบบฝึกหัดใบสุดท้ายนะคะก็เป็น ช้อยเนาะมีทั้งหมด10ข้ออ่ะหนูก็ลองทำทบทวนดูนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นการทบทวนนะในเรื่องรูปและก็เสียงวรรณยุกต์แล้วก็การผันอักษร3หมู่เนาะเพราะฉะนั้นถ้าใครมีข้อสงสัยก็สามารถติดต่อสอบถามมาได้เลยนะคะโอเคของสัปดาห์ที่3ไว้เพียงเท่านี้ค่ะ